www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลิน วันนี้พาเพลินแน่นไหม แน่นมากจริงๆนะคะ วันนี้เราอยู่กับพาเพลินแล้วก็อยู่กับเครื่องสำอาง NYX นั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ตลอดเวลาที่ทำพาเพลินมานะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ NYX นู่นนั่นนี่ที่เป็น favorite ของเรา ก่อนหน้าที่ NYX จะเข้าไทยมาเราก็ไปช็อปเองจากต่างประเทศจากอะไรอย่างนี้มา ก็เยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกับ NYX แล้วล่ะ เพราะว่า NYX นะคะเขาส่งรองพื้นตัวใหม่ตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันนะคะ ซึ่งก็ใช้ Create ลุคนี้ไปแล้วเรียบร้อย ตัวนี้เขาชื่อว่า Total Control Drop Foundation นั่นเองนะคะ ก็เป็น Foundation ที่มาในแบบ dropper นะคะ เป็นขวดแบบอย่างนี้ที่แบบหยิบมาหยดดึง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 ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราจะเห็นในบรรดาแบรนด์ High End ต่างๆ กันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่า Drugstore Range เนี่ยก็มี NYX นี่แหละ ที่เขาเริ่มมาทำกันให้ดูนะคะว่าเป็นแบบนี้ ก็เป็นรองพื้นที่เขาบอกว่าเน้นในเรื่องของการปกปิด แล้วก็ matte ติดทนนาน แล้วก็เป็นรองพื้นแบบน้ำซึ่งไม่ทำให้รู้สึกแบบหนึบหรือว่าเหนอะหนะอะไร เหมาะมากสำหรับคนผิวมัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าลองแล้วเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปลุคแซบกันนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มกันใหม่หมดเลยนะคะ อย่างแรกที่ต้องช่วยก่อนนะคะ Pore Filler นะคะจาก NYX นั่นเองเป็นเหมือน primer ที่เน้นเรื่องของการดูแลพวกรูขุมขนที่มันน่ารำคาญต่างๆ ให้มันดีขึ้น มันก็จะมาในแบบของความเป็นแบบซิลิโคนจุกจิกแบบนี้เลยนะ ตามสไตล์ของ primer ชนิดบดบังรูขุม เราก็จะเน้นกับช่วงที่เรามีรูขุม ถ้าใครไม่มีรูขุมขน เราแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะใช้เฉพาะที่นะคะ อันนี้ชื่อว่า Born to Glow Liquid Illuminator นะคะ ก็จะเป็นตัวที่มาแบบหน้าแววฉ่ำตามสไตล์ใครที่เป็นสาวสายที่แบบหน้าดูค่อนข้างเหือดนิดนึง อยากให้มันชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำก็ใส่ความวาวเข้าไป ซึ่งเราจะใช้เฉพาะบางที่สำหรับเราซึ่งเป็นคนหน้ามัน เราไม่สามารถใช้ทั่วหน้าได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะ disco ball มากจริงๆกระจกในนี้คือใหญ่ดีมากอะสาแก่ใจอีเรียมมากจริงเขาก็จะให้ความรู้สึกแบบลื่นๆนะ ถ้าใช้ตัวแบบ Pore Filler ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมือนแบบเหมือนมีอะไรเคลือบๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าจะดีสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของการที่รองพื้นมันจะตกร่องหรือว่าแบบดูไม่เรียบเนียน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะใช้คุณคนนี้นะคะ ที่บอก Born to Glow อันนี้นะคะ อันนี้มันมี 3 สีด้วยกันนะคะโมเมมีสีที่ชื่อว่า Gleam เบอร์ 2 นะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ถ้าใครกลัวก็ง่ายๆ ผสมกับรองพื้นไปนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบลงไปในที่ที่เราอยากให้มันดูฉ่ำนิดนึง ให้มันมีสุขภาพนิดนึง เพราะว่าไอ้ตัว primer ที่เป็นแบบ Pore Filler เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างดู matte ไปหมดเลยจนหน้าดูไม่มีความเงางาม เราจะมาดูเรื่องของเรื่องหลักวันนี้ที่คุยกันนะคะ ก็คือรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่า Total Control นะคะ จาก NYX นั่นเองเป็น Drop Foundation ถามว่าทำไมโมเมต้องมีเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีมาทั้งหมดถึง 24 สีด้วยกัน ซึ่งน่าจะเป็นจังหวะ range ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในบรรดารองพื้นด้วยซ้ำนะคะ ที่เท่าที่โมเมเคยเห็นเนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละ 24 เคยเห็นบางเจ้าที่แบบเบอร์แรงจริงๆก็จะ 30 อะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะขายเมืองนอกมากกว่า เพราะว่าก็จะมีตั้งแต่คนที่ผิวขาวมากๆ ไปจนถึงคนที่เป็นแบบเข้มอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยนะคะ หลายคนบอกว่าโอ๊ยหนูอะขาวกับพี่หนูจะขอใช้เบอร์น้อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาหยิบขึ้นมาอวดใครจะได้รู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงที่แบบหน้าเบอร์2แล้วไงวอกลืม เอาให้มันเหมาะกับหน้า แต่วิธีการอันนี้จะมาทำให้ดูว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีความ tricky อยู่นิดนึงมุมไปหยิบระยะสี 4 ขวดนี้มานะคะ คือ 7 8 9 10 ที่เราคิดว่าเป็นระยะที่ใกล้เคียงกับผิวของเรา ถ้าดูจากขวดเองมันแทบจะไม่ค่อยต่างกันมากด้วยเนอะ เราก็จะมาลองสวอชทั้ง 4 สีที่เป็นจังหวะของ Paplearn ดูว่าใครจะเข้าข่ายใช่มากที่สุด วิธีการใช้ของเขานะคะ เขาบังคับเลยว่าให้ shake well เนื่องจากว่า pigment สีกับเจ้าตัวทำละลายเนี่ยมันต้องผสมกันให้ดีมันถึงจะได้แบบจังหวะที่ใช่นะคะ อันนี้เราจะเรียงไปเลยนะ มันใกล้กันมากเลยอะเห็นไหมแต่แค่ว่าบางอันดูในกล้องจะรู้เลยว่าบางอันเหลืองกว่าอีกอันนึง บางอันออกชมพูกว่าอีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเบอร์10แปลว่าคุณจะต้องผิวคล้ำหรือว่าแบบอุ้ยฉันใช้ตั้งเบอร์10เนี่ยแต่สังเกตว่าถ้าโมเมเป็นคนที่ดัดจริตแล้วไม่รู้จักผิวตัวเองแล้วอยากจะใช้เบอร์7ดิฉันก็จะหน้าขาวมากเพราะว่าอันนี้ขาวอมชมพูด้วย ส่วน 8 ก็เหลืองเหลือเกิน ถ้าไม่เกลี่ยให้ดีก็จะดูเหลืองไปอีก 9 9 ค่อนข้าง neutral เราคิดว่าไม่ 9 ก็ 10 แต่เรารู้สึกว่า 10 น่าจะใช่เรามากกว่านะคะ ประมาณนี้เราคิดว่าที่ใช่เราจะหายไปที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น 10 เพราะฉะนั้นไปทำดังต่อไปนี้ที่เคาน์เตอร์ของ NYX ร้าน NYX Flagship whatever wherever you gonna shop it สิ่งนี้นั้นเข้ามาพร้อมกับคำแนะนำให้ใช้คู่กับคุณคนนี้ค่ะ คุณคนนี้คือเบอร์ 22 นะคะ เป็นแปรงของ NYX เอง ซึ่งแปรงของ NYX เนี่ยเป็น cruelty free หมดเลย ก็คือไม่ได้ใช้ขนสัตว์จริงๆเลยนะคะ เป็นแปรงสังเคราะห์ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าใช้กับคุณคนนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้าง มาปกติแล้วอะรองพื้นที่เป็น dropper ที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้มันเป็น pigment ที่เข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำในสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือการหยดใส่หน้า เราคิดว่าประมาณสักแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ เขาบอกว่าคุณสมบัติหลักเลยนะคะ ก็คือให้การ cover ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ build ได้ แล้วก็ไม่รู้สึกหนัก แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่มัน เราเห็นใน Instagram ชอบทำกันอะไอเวเนี้ย ไอเวแบบหยดลงบนหน้าเลย สีพอดีนะ หายไปเลย ดูไม่ตกใจมาก สว่างกระจ่างใสกำลังดี ก็สังเกตว่ามันปิดรอยแผลเป็นสิวไปได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะคะ จริงเราใช้แปรงก็ง่ายนะ คือมันเหมือนแบบ มันไม่มีอะไรติดแปรงอยู่มากนัก แสดงว่ามันลงไปอยู่บนผิวเราค่อนข้างจะโอเคอะสองข้างประมาณเนาะพอเห็นเนาะ มากน้อยก็ค่อยๆบิ้วไปได้นะเราว่า ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันปกปิดได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนมีรองพื้นอยู่บนหน้า มันก็จะเป็นน้ำๆ เพราะว่าด้วยความที่มันเหลวมาก เมื่อกี้สังเกตเห็นว่าแค่แบบพลิกมือนิดนึงอ่ะมันก็ไหลมาละ ค่อนข้างชัดเหมือนกันเนาะว่าแบบปิดไปได้ดี Good Skin Day เย้ถ้าใครไม่อยากทำแบบนี้ก็แค่ง่ายๆนะคะ หยดใส่หลังมือของตน แค่เราเห็นใน Instagram ก็ทำกันแล้วเราอยากทำอ่ะเธอที่แบบ นึกออกปะแล้วไง ยากใช่คือเอาจริงๆแล้วอะนะ เราว่าด้วยความที่มันเหลวขนาดนี้มันถึงได้จำเป็นต้องเป็น dropper รู้ปะถ้ามันเป็นลักษณะอย่างอื่น คือถ้ามาเป็นขวดปั๊มหรืออะไรก็ตามอะมันจะเหลวเกินไป แล้วเราว่ามันจะทำให้ เนื้อผลิตภัณฑ์หรือว่า consistency ของมันไม่อยู่ในจังหวะนี้ก็เลยเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมถึงเป็น dropper แต่จริงๆแล้วก็เป็น dropper foundation รุ่นแรกๆใน drugstore ที่เราเห็นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็น dropper เป็นมาเป็นแบบเบอร์ high end ทั้งนั้นเลย ดูโดยรวมแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบเรารู้สึกว่ามันไปถึง full coverage ได้ไหมได้ แต่อาจจะต้องลงหลายรอบนิดนึง เราคิดว่าประมาณสัก medium เนี่ย น่าจะกำลังโอเค เราจะลงทั่วๆ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราจะใช้ The Famous HD Concealer ในการจัดการทุกอย่าง เราคิดว่าเราจะลงไว้ 1 ชั้นประมาณสักแค่นี้นะคะ ไม่ให้เยอะจนเกินไป แล้วเดี๋ยวตรงไหนที่มีปัญหาเนี่ย เราจะใช้คอนซีลเลอร์เข้ามาช่วยแทน กลุ่มของผลิตภัณฑ์ของ base ของ NYX นะคะ ความน่าสนใจก็คือนอกเหนือจากตัว รองพื้นที่มีเฉดให้เลือกเยอะแยะแล้วเนี่ยเขาก็เล่นกับคอนซีลเลอร์รวมถึงพวกงาน shading อะไรต่างๆ คือเขาก็ให้น้ำหนักกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ก่อนนะคะ HD Studio Concealer นะคะจาก NYX เบอร์ 06 มันไม่ตรงกันทุกรุ่นนะคะ กรุณาเช็คสีด้วยนิดนึง คือในแง่ของว่าบางทีเนี่ยเราใช้รองพื้นสีนี้ก็กะว่าจะเทียบง่ายๆเลยว่าฉันก็ใช้คอนซีลเลอร์สีนี้ก็แล้วกันจะได้พอดีกัน นางมีความคลาดเคลื่อนของมาตรวัดนิดหน่อย เพราะว่านางมีหลายรุ่น แล้วบ้าเหรอใครจะมีคอนซีลเลอร์ 24 สีก็เยอะไปใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ย make sure นิดนึงนะคะ แต่อันนี้ต้องเกลี่ยเลยนะ ไม่งั้นนางแห้ง ลงปุ๊บซัดปั๊บ เพื่อสร้างโครงหน้าให้ชัดขึ้นนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะมา ลงผลิตภัณฑ์พวกงานครีม contour อะไรต่างๆกันก่อนนะคะ อันนี้คือ NYX Sculpt and Highlight Face Duo นั่นเองนะคะว่ามันมีอยู่ 2 สี นั่นก็คือสีเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 จำได้ว่าความยากนะคุณเนาะคือเราชอบสี contour ของอันนึง ชอบสีไฮไลท์ของอีกอันนึงเบอร์ 2 ก่อนแล้วกันเนาะ ก็นี่นะคะ 2 กับ 3 สังเกตว่าสีเนี่ยเบอร์ 2 เนี่ยไฮไลท์เนี่ยมันจะออกค่อนข้างเหลืองกว่านิดนึงในส่วนของเบอร์ 3 มันจะแบบ neutral กว่านะคะ ก็ งั้นใช้เบอร์ 3 ละกัน อันนี้นะคะ สีเข้มเหมือนกัน กรุณามีสติในการใช้ อย่าแบบ โอ้ เราเห็นใน IG แล้วเราก็เลยจะสาดมันลงไป แนะนำว่าให้ใช้วิธีการ dot เอานะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องลากเส้น จริงการแต่งหน้าใน Instagram อะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนทุกคนเบิ้ลเครื่องใส่กันอะนึกออกปะคือทุกคนต้องเล่นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น และต้องหาวิธีใหม่เสมอ คืออะไรที่เป็นวิธีเก่าหรือวิธีคลาสสิก ถือว่าลำไยไม่โอเค เส้นทุกอย่างต้องลากไอ้คมชัด ยิ่งกว่าระดับ 4K แห้งเร็วเหมือนกันก็เลยไม่แนะนำให้ขีดทั้งหน้าแล้วค่อยมาเกลี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ NYX โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเบสค่อนข้างแห้งเร็วค่ะ ทำทีละส่วนถ้าไม่แน่จริง เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ฮะ ชื่อว่า Set It and Don't Fret It Matte Finishing Powder สี Light Medium Primer ของ NYX ที่เราชอบนะคะ จริงๆมันมีรุ่นอื่นด้วย แต่ว่าเราชอบตัวที่เป็น Glitter Primer มากเลย เพราะว่ามันทาไปแล้วมันไม่หนึบ แล้วมันก็ทำให้แบบเหมือนสี Eyeshadow ชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ติดแบบ Glitter หรือว่า Pigment ได้ดีด้วยนั่นเอง ไม่รู้ทำไมแต่เราชอบความหนึบของพี่คนนี้เป็นพิเศษ เหมือนแบบสาแก่ใจดีอะทาอะไรก็ติดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกลี่ยไม่ดีแล้วแล้วก็อายแชโดว์เป็นก้อนนะแจ๊เพราะว่าเนื่องจากว่ามันแบบมันหนึบไง มันหนึบกว่า ที่เห็นถืออยู่นี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรไม่ได้หยิบยืมมาเป็นกระจกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้คุณคนนี้นะคะ ในการแต่งหน้ากันนั่นเอง อันนี้ก็คือ NYX Wanderlust นะคะ แบบเป็น palette นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหลายๆเมืองค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากไอ้เจ้าตัวข้างในนี้ เจ้าลิปครีมตัวข้างในนี้ที่จะมีชื่อตามแบบเมืองต่างๆนะคะ ก็จะมีแบบ Los Angeles New York Stockholm London สีที่เราใช้บ่อยๆ ที่เป็นลิปครีมที่เราใช้บ่อยก็คือสีลอนดอน สีสต็อกโฮล์มอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือเป็นชื่อสีตาม palette นี้เลยก็คือ palette ดูไบแซบเมอร์แซบเวอร์เขาก็เหมือนแบบ coordinate คือคิดจับคู่สีมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ palette นี้เล่นกันนะคะ แล้วก็มาจบด้วยการทาปากด้วยสีดูไบอย่างแรกเลย วันนี้ก็ใช้แปรงของ NYX หมดเลยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะใช้อันนี้เป็นเบอร์ 12 กับเบอร์ 16 12 ก็จะเป็นแบบฟูๆหน่อย แต่ว่าก็ยังเป็นแปรงแบนอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ 16 ก็จะเป็นแปรงกลมเลยในการกรีด เราจะเริ่มใช้ 12 ก่อนกับสีบนสุดนี้ ไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วของเรา ค่อนข้างสว่างนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอเจอสารพัดสีเข้าไปนางก็จะดูโอเค แล้วก็มาที่สีนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้นิ้วมือนะคะในการลงสีนี้ก่อน สีทองนี้กึ่งกลาง มาใช้แปรงแบนอีกทีนะคะกับ สีนี้NYX Pigments ค่ะ อันนี้เป็นของที่เราพูดเลยว่าเราชอบนะ ดี สาแก่ใจ อันนี้สีที่เราใช้คือสีที่ชื่อว่า Stunner เบอร์ 06 เพราะเราต้องการให้มันวิบวับ วิธีการที่ดีที่สุดคือการเทใส่อะไรสักอย่าง ซึ่งเราจะเทใส่กระดาษทิชชู่ที่มีอยู่ตรงนี้ ได้มาประมาณอย่างนี้ฮะ โอ้ โห ยา โอ้ยา แปรงกลมจะใช้สีดำนี้นะคะ อย่างเบามือและระมัดระวัง เพราะว่านางมีความเจ้มจนสูงมาก แต่ไหนๆเราก็เป็นสาวดูไบแล้ววันนี้ ก็อย่าได้ไปกลัว ถ้ามันใหญ่ไป เรามีเบอร์เล็กกว่าเป็น Smudge Brush 15ใช้เจ้าแปรงอันเล็กเนี่ยแหละนะคะ เบอร์ 15 เนี่ยค่ะ กับสีดำเหมือนกันนะคะ โคนขนตาล่างค่ะ เพราะว่าเราต้องไปให้สุดค่ะ อยู่กับ NYX ทั้งที คำว่าเบาไม่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราขอเอาแปรงมาเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้มอยู่เหมือนกัน หูอยู่ดีๆก็ smoky ขึ้นมา ที่มาที่ไปก็ไม่มี เดี๋ยวใช้ liner แบบดินสอตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ชื่อว่ารุ่นที่ชื่อว่า Tres Jolie นะคะ เป็นแบบว่า gel pencil liner สี Pitch Black ก็เป็น liner แบบดินสอ auto หมุนๆนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรงท้ายเขาเนี่ยเขาจะมีที่เหลามาให้ด้วยเป็นกบเหลาดินสอเวลาที่เหมือนแบบไอ้เจ้าตัว liner มันทู่ไปเนี่ยนะคะ ก็เอาขึ้นมาเหลาได้ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้เขียนไปเลย เพราะว่าลุคนี้อยากได้ลุค smoky หน่อยไม่ได้อยากได้ liner ที่เป็น liner เส้นคมอะไรมาก มันจะเป็นดินสอที่ค่อนข้างจะหนึบนิดนึงนะ แล้วก็ต้องค่อยๆเขียนเบาๆ อย่าไปลากเส้นแรงมาก เพราะว่าด้วยความที่มันหนึบเนี่ยค่ะ มันจะแบบเหมือนเกาะกับเส้นขนตาเรานิดนึงอะถ้าดึงแรงไปมันก็จะรู้สึกไม่ค่อย comfortable เท่าไหร่ แต่ติดทนใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปดัดขนตานะคะ แล้วก็ติดขนตาบนให้มันเข้ากับความเป็นแบบลูกสาวแขกดูไบแบบนี้นิดนึง แล้วก็เขียนคิ้วมาให้จบเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกับที่เหลือกันค่ะ เมื่อกี้ปัดมาสคาร่าด้วยdouble stack นะคะ จริงๆ แล้วเขามาเป็น system 2 อันนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้ปัดอันนี้ก่อน แล้วก็ปัดไฟเบอร์ทับ แล้วก็ปัดอันนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะแผ่มากขึ้น แต่คือเนื่องจากว่าเราอ่ะตั้งใจที่จะติดขนตาเบอร์ใหญ่ให้มันเข้ากับความแบบดูไบดูไบของอันนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ปัดขนตาบนนะคะ ใช้แค่ตัวอันสีดำกับขนตาล่าง ซึ่งก็ฟูร่าใช้ได้ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวนี้ฮะ นี่ชื่อว่า No Filter Finishing Powder นะคะ อันนี้จะใช้ 2 สีด้วยกัน จะ finish หน้าตัวเองให้มันแบบนวลผ่องมากขึ้นด้วย 06 แล้วก็ใช้12 ในการแบบบรอนซ์นะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันดูเป็นแป้งแบบเหมือนใช้แป้งในการบรอนซ์ในการอะไรอย่างนี้มากกว่าการใช้ bronzer นะคะ เดี๋ยวเราจะลงอันที่เป็นสีธรรมดาก่อน คือตัวนี้มันจะกระจายแสงได้ค่อนข้างดีนะคะ ช่วยให้หน้าเราดูนวลขึ้น อันนี้ก็ใช้ NYX เบอร์ 2 อันใหญ่หน่อย แล้วก็ไปใช้ 12 อย่างที่บอกนะคะ ในการ bronze เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ไอ้ตัวที่เป็น Sculpt and Highlight Contour ไปได้ใน shape ที่เราต้องการแล้วเราแค่อยากจะให้ผิวเราดูแบบ bronze ขึ้นเท่านั้นเอง ก็เลยไม่ได้ contour เพิ่มแล้ว ปัดแก้มเราจะใช้ปัดแก้มรุ่นที่เราชอบนะคะ ก็คือ Bake Blush อันนี้สีเบอร์ 4 ก็ใช้อันนี้แล้วกัน อันนี้ปัดแก้มแล้วกัน เบอร์ 5ไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวจะใช้อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ชื่อว่า Away We Glow Liquid Highlighter นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ที่หลังมือแล้วก็แตะแตะแตะ จริงๆแล้วคิดว่าน่าจะใช้สีนี้มากกว่าสีนี้สีอะไร สีนี้เบอร์ 9 เขามีเยอะหลายสีมากนะคะ Moonbeam ถ้าปาดไปที่หน้าเลยจะตกใจมาก เพราะว่ามันแบบค่อนข้างวาวมากนิดนึงเราจะ โอ้โห ขออีกทีว่า โอ้โห อ้าว สีปากปิดตัวลงด้วยที่มาใน palette ดูไบนี้เลยนะคะ Soft Matte Lip Creme สีดูไบ และนี่คือลุคที่เสร็จแล้วนะคะ ด้วยการใช้นี่เลยรองพื้นนะคะ สูตรใหม่ล่าสุดจาก NYX นั่นเองมาเป็นนางเอกของผิวของเราในวันนี้ แต่ว่ารวมๆแล้วนะคะ ถ้าจะเล่นกับ NYX แล้วรู้สึกว่าแต่งหน้าเบาสายแบบว่ากุกุกิกิคงไม่ใช่นาง ก็เลยจัดให้สุดกันไปนะคะ เป็นสไตล์แบบเราเห็นในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับ NYX บ่อยๆนะคะ ก็ใช้แค่ palette เดียวเอง ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบกัน ยังไงตัวนี้เนี่ยถ้าถามโมเมนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครที่หน้ามันนิดนึงสำหรับสาวที่หน้าแห้งนะคะ อาจจะต้องใช้ primer ที่มันค่อนข้างจะให้ความชุ่มชื้นเยอะๆหน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ยด้วยความที่รองพื้นเนี่ยมัน matte มากๆนะคะ มันก็จะทำให้แบบติดพวกจังหวะที่แห้งๆได้ แต่ถ้าใครเป็นสายหน้ามันเนี่ยน่าจะถูกใจกัน ทิปส์ที่บอกไปอย่างหนึ่งก็คือว่าไปเลือกสีให้ดีนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย จะได้ถูกเบอร์สวยปิ๊งกันตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ NYX ด้วยนะคะ ที่มาเล่นกับ Paplearn นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสเล่นกันอีก แล้วก็ create look อะไรสนุกๆในสไตล์ของ NYX ให้ได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่แน่นให้ถีบที